สวัสดีครับ FC วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้จะมาเสนอแนวทางนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ ชุด 2 ตัวมาตัวนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆสายๆนะครับ ประมาณสายๆนะครับ4 โมง 5 โมงนะครับ พายุเข้านะครับที่ โคราชนะครับ ในตัวเมืองนะครับ ผมอยู่ตำบลสุรานารีนะครับนี่บรรยากาศนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ นครราชสีมาของเรานะครับ ชุ่มฉ่ำครับวันนี้ชุ่มฉ่ำ ฝนตกทั้งวันนะครับ ดูแล้ว เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับช่องด้วยนะครับ การสมุนไพร 95 นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ น่าจะตกทั่วประเทศนะครับ ฝนวันนี้พายุเข้านะครับ แนวทางตัวเลขนะครับ มีเข้ามีหลุด ทางช่อง เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ นำเสนอนะครับให้กับ FC นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ ตัวนี้ เป็นสูตรคำนวณนะครับ ผมได้นำเสนอนะครับ ตัวนี้ ชุด 2 ตัวมาตัวนะครับ แนวทางเป็นเพียงตัวเลขนะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ตัวเลข มีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะฮะ เป็นแค่แนวทางนะครับ ดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ ชมดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ รอบนี้สูตรคำนวณนะครับ มันเป็นสูตรคำนวณนะครับ เลข 2 ตัวมาตัวนะครับ รอบนี้ผมจะรู้สึกว่าจะทำได้1กับ2นะครับ ทำได้1กับ2 FC ติดตามชมได้เลยนะครับผม เอาบรรยากาศครับ เอาบรรยากาศมาให้ชม เป็น ต้นไม้ในกระถางนี่แหละครับแม่บ้านก็ ชอบปลูกต้นไม้นะครับอันนี้จะเป็นต้น พญาเล็บคุดนะครับ พญาเล็บคุดใบก็จะงอๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางนะครับ ไปชมแนวทางตัวเลขนะครับ ผมสรุปไว้แล้วนะครับ ผมสรุปไว้ให้แล้วนะครับ แนวทางก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องการสมุนไพร95นะครับ ด้วยนะครับ โอ้ฝนตกดีครับ ฝนตกดีทั้งวันเลยนะครับ ตกทั้งวันเลยวันนี้ นกมันเล่นน้ำครับ เอาครับผมมาดูแนวทางตัวเลขกันเลยนะครับ
เป็นสูตร นะครับ สูตรคำนวณนะครับ2ตัวมาตัวนะครับ เป็นชุด เด่นบนล่างนะครับ รอบนี้ก็ ทำได้นะครับ รอบนี้ทำได้ก็จะเด่น ไปที่1กับ2นะครับ ตัวนี้ไปได้10 หน่วยนะครับนานๆจะไปหลักร้อยนะครับถ้าใครหาหลักร้อยไม่ได้ก็ลองเอาชุดนี้ไปใส่หลักร้อยดูก็ได้นะครับ แต่สถิติที่มันเดินมาก็คือหลัก10กับหลักหน่วยนะไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ2ตัวมาตัวนะครับ อันนี้ผมลองจับคู่ให้นะครับ จับคู่บนล่างให้ ก็คือถ้า1มานะครับ1มาก็จะมี1 3 1 4 1 5นะครับอันนี้กลับแล้วนะครับอันนี้กลับแล้วนะครับ ก็คือถ้า2มาก็จะมี2 3 2 4 2 5นะฮะ3 2 4 2 5 2นะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับหยิบจับสลากกินแบ่งนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16นะครับ16พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม ขอฝากชาพระจันทร์ยิ้มไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจสุขภาพนะครับเป็นชา ลดไขมันลดความดันคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดนะครับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ข้างในมี30ซองเล็กนะครับ1ซองเล็กชงกินจนกว่าจะจืดได้เลยนะครับ ทานตอนไหนก็ได้นะครับชาตัวนี้ชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ เป็นชาสุขภาพไม่มีคาเฟอีนนะครับ ลดไขมันลดความดันลดน้ำตาลในเลือดนะครับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ทุกเพศทุกวัยทานได้นะครับตัวนี้เป็นชาพระจันทร์ยิ้มครับผม สนใจก็ฝาก เบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ 0840372649 0840372649 ขอบคุณมากครับผม
เป็นชาสมุนไพรครับ ข้างในมี30ซองเล็กนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ ช่วยลดไขมันลดความดันลดน้ำตาลในเลือดนะครับของผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ค่าตับค่าไตดีขึ้นนะครับตัวนี้เป็นชาสุขภาพนะครับ ทานได้ตลอดนะครับทานตอนไหนก็ได้นะครับเป็นชาพระจันทร์ยิ้มนะครับผม เป็นตัวแทนจำหน่ายครับผม สนใจก็ 0840372649 0840372649 เอาบรรยากาศนะครับ
ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้
ข้างนอกนะครับนอกบ้านมาให้ชมนะครับผมเสียงฝนก็ปล่อยๆนะฮะทั้งวันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ
พายุเข้านะครับ พายุเข้า ก็ไม่ร้อนนะครับก็อากาศเย็นสบาย ตกไม่หนักครับตกปล่อยๆแต่ตกทั้งวันแน่วันนี้ นะครับ แนวทางนะครับ เอาแนวทางให้ดูอีกรอบนะครับ เป็นสูตร2ตัวมาตัวนะครับ บนล่างนะครับ ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ เด่นไปที่1กับ2นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่บนล่างนะครับ ถ้า1มาก็จะมี1 3 1 4 1 5นะครับอันนี้กลับ แล้วนะครับก็1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1นะครับ ถ้า2มาก็จะเป็น คาดนะครับ คาดว่า ถ้า2มานะครับ2 3 2 4 2 5นะฮะ3 2 4 2 5 2นะครับผม เป็นแค่แนวทางนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่อง แค่นำเสนอสื่อกลางนะครับ ให้หยิบจับสลากกินแบ่งนะครับ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ หรือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ FC นะครับแคปหน้าจอไว้เลย นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสูตรคำนวณครับผม2ตัวมาตัวนะครับ รอบนี้เด่นอยู่ที่1กับ2นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องด้วยนะครับ กานต์สมุนไพร 95 ครับผม ครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ก็ขอให้ FC นะครับ ที่ผ่านมาเห็น คลิปช่องวิดีโอนะครับ แนวทาง นะครับ ช่องของกานต์สมุนไพร 95 นะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ รุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นสมปรารถนานะครับ เดินทาง ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขอให้สุขสมหวังดังใจหมายรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ขอให้ FC มีความสุขครับ สวัสดีครับ